ขอสวัสดี เอฟ ซี ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่านะครับในเบรกสำคัญก่อนที่ผมจะส่ง เอฟ ซี เข้านอนเข้าพักผ่อนในค่ำคืนนี้นะครับผมขอส่งให้ เอฟ ซี ชมเหรียญที่มีความงดงามเข้มขลังมากๆและเป็นที่นิยมมากๆเหรียญรายการนี้ใช้ฐานข้อมูลใน Google Search สืบค้นข้อมูลได้เลยนะครับและเป็นเหรียญที่นิยมอย่างกว้างขวางมากนั่นคือเหรียญเสมาพระพุทธชินราชนะครับที่ระลึกงานผูกพัทธสีมาฝังลูกนิมิตนะครับในโอกาสครบหนึ่งร้อยปีวัดห้วยจระเข้อำเภอเมืองนครปฐมปี สี่สิบ เหรียญนี้ซึ่งด้านหน้าประทับพระองค์พระพุทธชินราชนะครับเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดพิษณุโลกและของประเทศไทยนะครับประทับนั่งบนฐานดอกบุษบกหรือดอกบัวนะครับบนแท่นและมีองค์พญานาคนะครับที่ซุ้มของท่านทั้งสองข้างนะครับเฝ้าพระองค์ท่านอยู่และตรงเหรียญเสมานี้มีองค์พญานาคสององค์นะครับที่มีเศียรห้อยลงมาที่ด้านล่างและด้านบนห่วงเปิดนะครับสวยมากๆมีอักขระยันต์นะครับอยู่ด้านข้างองค์พระชินราชนะครับทั้งสองด้านนะครับด้านล่างก็มีอีกนะครับใต้ฐานนะครับขึ้นต้นด้วยยันต์นะที่สายด้านซ้ายนะครับตรงด้านล่างเหรียญมีลายกระหนกอยู่สองข้างสุดยอดเข้มขลังและงดงามมากๆนะครับผมพลิกไปชมด้านหลังเหรียญเป็นห่วงเปิดด้านบนแบบนี้ซึ่งด้านบนนั้นประทับนะครับอักขระยันต์ที่เป็นยันต์อุขึ้นด้านบนและมียันนะประทับอยู่ด้านล่างที่ข้อความที่ระลึกในงานผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิตฉลองหนึ่งร้อยปีวัดห้วยจระเข้นครปฐมนะครับเหรียญนี้มีผิวลุ้งขึ้นเต็มนะครับหลายส่วนเลยนะครับสวยมากๆนะครับทองแดงผิวลุ้งสวยมากๆนะครับสุดยอดเข้มขลังเป็นเหรียญแท้ๆที่ชมได้ง่ายนะครับและด้านหลังมีองค์พญานาคหรือพญานาคราประทับอยู่เป็นหนึ่งคู่เหมือนกันกับด้านหน้าสุดยอดเข้มขลังมากๆนะครับขอ เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีมีความสุของค์พระชินราชเหรียญนี้เป็นเหรียญสวยและนิยมสุดๆนะครับผมไม่รู้จะอธิบายว่านิยมมากขนาดไหนแต่เป็นเหรียญที่นิยมมากๆให้ชมด้านหน้าอีกครั้งนะครับและซูมดูรายละเอียดชัดเจนนะครับสุดยอดเข้มขลังมากๆนะครับยิ่งซูมเท่าไหร่ยิ่งเห็นความงดงามของเหรียญมากเท่านั้นศิลปะการสร้างเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญทรงเสมาพระชินราชนั้นเป็นเหรียญที่สุดยอดแห่งความนิยมแล้วนะครับเพราะเหรียญรายการนี้เดินทางบ่อยมากๆสำหรับช่องเรานะครับบางท่านชื่นชอบในงานศิลปะนะครับก็เช่าบูชาไปก็มีนะครับก็แล้วแต่ เอฟ ซี ทุกท่านจะเช่าบูชาไปแบบไหนแต่ส่วนใหญ่แล้วก็ชื่นชอบและศรัทธานั่นแหละนะครับนำไป เอฟ ซี นั้นได้รับสิ่งดีๆนะครับสิ่งใดที่ให้ผมมาเป็นสิ่งดีขอสิ่งที่ดีนั้นจงกลับคืนไปตอบสนอง เอฟ ซี เป็นร้อยเท่าพันทวีนะครับขอบคุณมากๆนะครับ